อ่ะอัดวิดีโอแล้วนะ ขอทบทวนนิดนึงนะครับเผื่อว่าจะได้เชื่อมโยงกับครั้งที่แล้วนะครับครั้งที่แล้วเราพูดถึง การ ได้มาซึ่งมวลอะตอมสัมพัทธ์นะครับคำว่าสัมพัทธ์คือการเปรียบเทียบ นะเปรียบเทียบกับอะไรล่ะก็เปรียบเทียบกับสารมาตรฐาน นะซึ่งสารมาตรฐานตัวที่เราใช้ก็คือเป็น เสี้ยวหนึ่งของ คาร์บอน นะครับคาร์บอน12นั่นเอง นะ ทีนี้ เวลาเราจะ ได้มาซึ่งค่ามวลอะตอมสัมพัทธ์เนี่ยนะหนูอยากจะรู้มวลอะตอมสัมพัทธ์ของใครหนูก็ไปหยิบธาตุนั้นน่ะมาหนึ่งอะตอมนะอันที่จริงมันมีหลายอะตอมนะแต่หยิบมาอะตอมเดียวแล้วก็ลองไปเปรียบเทียบกับ สารมาตรฐาน นะครับ ว่าได้มีค่าเท่าไหร่ขอเพิ่มเติมนิดนึงนะครับเนื่องจากว่าตอนนั้น พิมพ์ตกไปนิดนึงนะครับ <coughs> ไอค่าของสารมาตรฐานนี้ก็คือ 1.6 คูณ 10 ลบ 24 มีหน่วยเป็นกรัมด้วยนะมีหน่วยเป็นกรัมเพราะฉะนั้นมวลอะตอมสัมพัทธ์ก็เลยไม่มีหน่วย สาเหตุที่มันไม่มีหน่วยเพราะว่าถ้าหนูพิจารณาจากสูตรนี้หนูจะเห็นว่านะครับกรัมข้างล่างกับกรัมข้างบนมันตัดกันนะครับมันก็เลยไม่มีหน่วย นะแต่ถ้าหามวลอะตอมหนึ่งอะตอมเนี่ยมันจะมีหน่วยก็คือมีหน่วยเป็นกรัม นะครับประมาณนั้นหรือว่ามวลหนึ่งอะตอมเราก็อาจจะตอบเป็นหน่วยถ้าไม่ตอบเป็นหน่วยกรัมก็ตอบเป็นหน่วย AMU ก็ได้นะครับก็คือ1 AMU ก็คือ 1.6 คูณ 10 ลบ 24 กรัมนั่นเอง นะฮะนั่นคือครั้งที่แล้วโอเคทีนี้มาดูวันนี้นะครับวันนี้ พอเรารู้มวลอะตอมสัมพัทธ์แล้วเนี่ย นะพอรู้มวลอะตอมสัมพัทธ์เราหาได้แล้วมวลอะตอมของสัมพัทธ์ของธาตุตัวที่เราสนใจเราได้มาแล้ว ทีนี้มีอยู่อีกคำหนึ่งนะครับที่เราเคยได้ยินมาตอนที่เรียน เคมีหนึ่งก็คือคำว่าไอโซโทป นะไอโซโทปก็คือเป็นธาตุชนิดเดียวกันนั่นแหละ แต่มันมี มวลหรือว่าเลขมวลเนี่ยได้มากกว่า1ค่า นะฮะมีธาตุสมมติว่าเป็นคาร์บอนเนี่ยตัวหนึ่งมีมวล12มีมวล14มีมวล13เงี้ยแต่มันเป็นธาตุคาร์บอนเหมือนกันเลยแต่มวลมันไม่เท่ากันนะ ตัวแรกหามวลอะตอมสัมพัทธ์ได้12มวลอะตอมสัมพัทธ์13มวลอะตอมสัมพัทธ์14เงี้ย นะฮะมันมีมวลอะตอมสัมพัทธ์ได้มากกว่า1ค่า นะครับเราเรียกว่ามันเป็นไอโซโทปซึ่งกันและกันเพราะฉะนั้นเวลาเราจะไประบุในตารางธาตุว่าตกลงแล้วเนี่ยมวลอะตอมของตัวที่มีหลายไอโซโทปเนี่ยมันควรจะมีค่าเท่าไหร่ นะกรรมวิธีของมันก็คือเราก็จะต้องเอาทุกๆตัวเนี่ยมาเฉลี่ยกันเราเรียกว่าเป็นการหามวลอะตอมเฉลี่ย แป๊บหนึ่งนะ รถ10 ล้อวิ่งผ่าน 10 ล้อไม่ทำ10 ล้อเปล่า10 ล้อบรรทุก รถแมคโคร นะอ่ะมาต่อนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเราจะหามวลอะตอมของตัวที่มีหลายหลายไอโซโทปเนี่ยเราก็เอาแต่ละไอโซโทปเนี่ยมาเฉลี่ยกันนะครับมาเฉลี่ยกัน คล้ายๆกับการหาเกรดเฉลี่ย นะครับเวลาเราหาเกรดเฉลี่ยนะครับเวลาเราหาเกรดเฉลี่ยเราก็จะเอา เกรดของเราใช่ไหมนะฮะแล้วก็คูณด้วยหน่วยกิต นะครับคูณแล้วก็เอาเกรดคูณหน่วยกิตเกรดคูณหน่วยกิตแต่ละคู่แต่ละคู่แต่ละคู่เกรดคูณหน่วยกิตเกรดคูณหน่วยกิตแล้วก็มาบวกกันทั้งหมดแล้วหารด้วยหน่วยกิตใช่ไหมฮะนั่นคือการหาเกรดเฉลี่ย คล้ายๆกันนะครับใช้วิธีการเดียวกันกับการหามวลอะตอมเฉลี่ย นะครับ การหามวลอะตอมเฉลี่ยเราก็จะคล้ายๆกับเกรดเฉลี่ยนี่แหละก็คือเราเอามวลอะตอมของแต่ละตัวซึ่งเป็นก็คือค่ามวลอะตอมสัมพัทธ์นั่นเลยนะแล้วก็คูณด้วยเปอร์เซ็นต์ของมันในธรรมชาติ นะครับ มวลอะตอมสัมพัทธ์ของมันคูณด้วยเปอร์เซ็นต์มวลอะตอมของมันคูณด้วยเปอร์เซ็นต์มวลอะตอมของมันคูณด้วยเปอร์เซ็นต์มวลอะตอมหรือมวลอะตอมสัมพัทธ์นะคูณด้วยเปอร์เซ็นต์คูณด้วยเปอร์เซ็นต์แต่ละคู่รวมกัน แล้วหารด้วย100นะครับสาเหตุที่ต้องหารด้วย100นะสาเหตุที่ต้องหารด้วย100เพราะว่า ร้อยละหรือเปอร์เซ็นต์ของแต่ละตัวเนี่ยรวมกันแล้วเนี่ยจะเท่ากับ100พอดีเลย นะครับ นะสมมุติว่ามีอยู่3ตัว นะในธรรมชาติมีอยู่3ไอโซโทปตัวแรกมี 20% ตัวที่2มี 70% อีกตัวก็เหลืออีก10นะก็จะรวมกัน100นะครับนั่นเองคล้ายๆกันนะครับเอามวลอะตอมคูณเปอร์เซ็นต์มวลอะตอมคูณเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็หารด้วย100นั่นคือการหามวลอะตอมเฉลี่ย โอเคประมาณนั้นนะครับหัวข้อแรกสูตรก็แค่นี้แหละนะเลยลองมาดูตัวอย่างกันนะครับ ตัวอย่างอย่างตัวแรกนะครับตัวแรกก็บอกว่า มีธาตุ silver นะครับธาตุ silver เนี่ยมี2ไอโซโทปนะครับไอโซโทปแรกมี107นะไอโซโทปที่2มี109นะครับนั่นคือมวลของมันส่วนปริมาณในธรรมชาติหรือร้อยละนะครับตัวแรกมี51ตัวที่2มี48นะครับ เราก็หามวลอะตอมเฉลี่ย นะมวลอะตอมเฉลี่ยของ silver นะครับ ก็ตามสูตรเลยนะครับเราก็ เอามวลอะตอมคูณด้วยเปอร์เซ็นต์ของมันมวลอะตอมคูณเปอร์เซ็นต์มวลอะตอมคูณเปอร์เซ็นต์แล้วหารด้วย100นะครับเราก็ลองแทนค่าดูนะครับ ก็ หัวข้อนี้ก็คิดเลขอย่างเดียวนะครับ นะ ก็คูณด้วยกัน107คูณด้วย 51.82 109คูณด้วย 48.18 แล้วหารด้วย100เพราะฉะนั้นมวลอะตอมเฉลี่ยก็ คิดเลขอย่างเดียวนะครับ เวลาไปคิดเลขฝึกคิดด้วยมือละกันนะครับฝึกคิดด้วยมือนะแล้วก็ลองตรวจคำตอบด้วยเครื่องคิดเลขนะ คิดด้วยมือจะได้ฝึกด้วยนะครับฝึกด้วยแล้วก็ค่อยตรวจคำตอบด้วยเครื่องคิดเลขนะอย่าไปถึงก็จดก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 ดเลยนะครับมันไม่ได้อะไร นะอย่างน้อย ทักษะการคำนวณเราจะ ได้ฝึกด้วยนะครับถ้ามีดไม่ได้ฝึกลับไม่ได้ฝึกใช้เนี่ยมันก็จะทื่อเหมือนสมองร้อนแหละนะเพราะฉะนั้นต้องฝึกช่วยนะครับแล้วก็ตรวจคำตอบด้วย เครื่องคำนวณเอา โอเคมาดูอีกข้อนึงนะครับอีกข้อนึง ข้อนี้ ก็จะยากกว่าข้อเมื่อกี้นิดนึงก็คือมันอาจจะต้องติดตัวแปรเอาไว้นะครับแต่ตัวแปรก็สามารถจะแก้ได้ไม่ได้ซับซ้อนมากมายนักลองมาดูนะครับดันโจทย์ก่อนก็บอกมี2ไอโซโทปนะครับ ไอโซโทปแรกมี 10.013 นะมีมวลอะตอม10อะนะ 10.013 พอ B11 เนี่ยนะก็จะมีมวลอะตอม 11.009 นะครับมีมวลอะตอมเฉลี่ยเนี่ยค่าที่หาได้นี่มี 10.811 นะครับ <coughs> นี่มันตัวเลข3ตำแหน่งแต่เอาจริงๆเวลาเราฝึกจริงๆครูก็จะเอาตัวเลขที่คิดง่ายกว่านี้หน่อยนะครับเพราะมันคิดด้วยมือไง โอเคลองมาดูนะครับ การคำนวณที่ดีนะในส่วนของการเริ่มแรกสิ่งที่เราจะต้อง เขียนนิดนึงก็คือ หนูจะต้องรู้ก่อนว่าโจทย์กำหนดอะไรนี่นะโจทย์กำหนดอะไรบ้างลองมาดูนะครับเพราะฉะนั้นโจทย์กำหนดเราก็ได้รู้แล้วว่า มันกำหนดมวลอะตอมมา2ตัวนะครับตัวแรกได้ 10.013 ใช่ไหมตัวที่2ก็ 11.09 นี่มวลอะตอมแล้วก็ได้มวลอะตอมเฉลี่ยมาด้วย นะครับก็คือ 10.811 นั่นก็คือสิ่งที่โจทย์กำหนด นะ อ่ะลองดูสิโจทย์ถามอะไรโจทย์ถามเปอร์เซ็นต์ของ2ตัวนี้ นะครับ2ตัวนี้ก็มีตัวที่มีมวล10กับตัวที่มีมวล11เพราะฉะนั้นเราก็อาจจะกำหนดให้เป็นตัวแรก มีมวลเป็น x นะมีมวลเป็น x เจ้า10เนี่ยนะ10เนี่ยมีมวลเป็น x มีตัวที่มีเปอร์เซ็นต์เป็น x นะส่วนอีกตัวก็จะ100ลบ x ใช่ไหมครับเพราะครูบอกว่าร้อยละของทุกๆตัวรวมกันเนี่ยจะมีค่าเป็น100เพราะฉะนั้นตัวแรกให้เป็น x แล้วอีกตัวก็ต้องเป็น100ลบ x เนี่ยพอเรารู้เปอร์เซ็นต์แล้วนะครับกำหนดให้เป็นตัวแปรไปแล้ว เวลาแก้ปัญหาก็ ใช้สูตรธรรมดานะครับใช้สูตรธรรมดาก็คือเราไปแทนค่าเลย นะครับ ก็เอาแต่ละคู่มาคูณกัน นะครับคูณกัน แล้วก็หารด้วย100นะครับติดตัวแปร x ไว้อันนี้ต้องแก้สมการหาตัวแปร x นะฮะ แต่มันก็มีแอปด้วยนะครับ แอปในการ เขียนแล้วก็หาเลยเงี้ยแต่ว่าครูอยากให้หนูแก้ด้วยมือก่อนนะครับ แก้ด้วยมือก่อนคิดด้วยมือก่อน แล้วก็ค่อยตรวจคำตอบนะครับด้วยแอปด้วยอะไรก็แล้วแต่แต่พยายามแก้ด้วยมือก่อนเพราะฉะนั้นเราอันนี้กูแก้มาแล้วนะครับเราก็จะพบว่าเราก็ได้ ค่าของ x เนี่ยมีค่าเท่ากับ 10.988 10.988 เอ้ย 19.88 แล้วก็ได้B ที่มีมวล 11 เนี่ยได้ 80.12 นะครับให้ข้อสังเกตไว้นิดนึง นะครับให้ข้อสังเกตไว้นิดนึงก็คือว่า ตัวที่ เรา ได้ เปอร์เซ็นต์ของ B10 กับ B11 เนี่ยนะ เปรียบเทียบกับ มวลอะตอมเฉลี่ยเนี่ยนะครับมวลอะตอมเฉลี่ยเราพบว่าเราได้ 10.811 นะครับซึ่งเป็นค่าที่โจทย์กำหนดมาให้ นะ ซึ่ง โจทย์กำหนด มวลอะตอมตัวแรกเนี่ยได้ 10.013 ไอตัวที่2เป็น 11.009 นั่นคือสิ่งที่โจทย์กำหนดใช่ไหมแล้วก็กำหนด มวลอะตอมเฉลี่ยได้ 10.811 นะครับจากตรงนี้เราพบว่า มวลอะตอมเฉลี่ยเนี่ยมันใกล้ใกล้กับ 11 ใช่ไหม 10.811 นี่ก็ใกล้ๆกับ 11.009 ละ ใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นเปอร์เซ็นต์ของร้อยละเปอร์เซ็นต์ของเจ้า ไอโซเปอร์เซ็นต์ของไอโซโทปในธรรมชาติของ B10 กับ B11 เนี่ยนะสิ่งที่เราได้เราก็จะพบว่าตัวที่ใกล้กับมวลอะตอมเฉลี่ยเนี่ยก็จะได้เปอร์เซ็นต์ธรรมชาติที่สูงสูง นะ เปอร์เซ็นต์ในธรรมชาติหรือร้อยละธรรมชาติของไอโซโทปตัวที่มีมวลใกล้กับมวลอะตอมเฉลี่ยเนี่ยก็จะได้ร้อยละในธรรมชาติสูงสูงเห็นไหมครับตัวที่ 11 นี้เราได้ถึง 80.12 เลยนะครับนั่นหมายความว่าถ้าสมมติเราจะมั่วนะมั่วเราก็คงมีไอเดียนะครับว่าร้อยละในธรรมชาติของตัวที่มี มวลอะตอมเนี่ยใกล้เคียงกับมวลอะตอมเฉลี่ยเนี่ยก็จะได้ร้อยละในธรรมชาติสูงนิดนึง ครับประมาณนั้น นะ โอเค คลิปแรกเดี๋ยวครูขอ stop ก่อนนะครับ